โนโมนา family
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ
แล้วอย่าลืมกดปักตะไคร้
ไม่ใช่กด subscribe
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
นี่15ธรรมดาตัวนี้
คนมีหลายรุ่นให้เลือกเลยนะคะ
ไปดู
อันนี้เป็นรุ่น iPhone นะทุกคน
ของเราจะเอาธรรมดา เราไม่เอาโปร
แบบ มีจะเป็นแบบพร้อมปากกา
นี่ปากกาแบบนี้
เหมือนคอมพิวเตอร์
แต่อันนี้เราต้องสั่งเพิ่ม ถ้าเป็นโนอยากฝึกก็ค่อยสั่งเพิ่มเอา
ใช้แบบปกตินี่แหละแม่เดี๋ยวเปลืองตังค์ แต่ว่าอยากได้ที่มันตั้งแบบ
นะ
อยากได้ที่มันตั้ง
เคสใช่ เดี๋ยวเราค่อยสั่งเคสใน
สั่งเคสสั่งฟิล์ม
สั่งเคสสั่ง
เดี๋ยวพ่อติดให้ฟิล์มอ่ะ
พ่อโปรแล้วพ่อเสียง ไหนพ่อชี้ของเราราคาเท่าไหร่
กี่บาท
124
ราคาน่าเล่น
เหมือนมันเป็นแม่เหล็กเลยอ่ะ เหมือนมันเป็นแม่เหล็กเลยอ่ะ
ใช่
แม่รู้จักคนดังไหมคะพี่วินวิลเลียม เขาซื้อโทรศัพท์ก็เอามาขายต่อให้กับ FC อันละ1 บาทเอง
โมล่า
เป็นแม่เหล็กเหรอ
ใช่
แม่แต่ว่ามันอันนี้มันคนละรุ่น
มีแท็กใช่ไหม
แต่อันนี้ใช้ได้
นะ
ตั้งถ่ายคลิปก็ได้นะ
ฮะ
จับตั้งถ่ายวิดีโอก็ได้นะเนี่ย
ย่าวิได้นะ
เหมือน
ว้าว
แต่ว่าไม่มีกล้องหน้า ก็หมายความว่าตั้งแล้วถ่ายนั่งกินนั่งอะไร
ไม่เห็นอ่ะ
เออได้นะ
อันนี้กล้องหน้าเหรอ
น้องไม่
แล้วรูปกล้องมันอยู่ไหน
น้องไม่เห็น
นี่ไง
เออใช่
กลับหลัง กด
กลับหลังหัน
น้องไม่
ลองถ่ายดู
เอามีวิดีโอให้เลือกด้วย เนี่ย
มันไปลบยังไง
มีจัตุรัส มีจัตุรัสคนเมื่อกี้เราไปเจอกล่องนาฬิกาไอโม่นะคะ
ที่หนูอยากได้
แล้วมูนาก็บอกว่ามูนาอยากได้แต่ซื้อให้ตอนนี้เลยได้ไหม
ไม่มี
แต่ต้องเก็บตังค์ค่ะ
ไม่มีตังค์จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้จะซื้อ iPad
แม่บอกว่าถ้าเก็บตังค์ได้ถึงแม่จะซื้อให้
ไม่ซื้อแบบสีม่วง
หนูขอซื้อเลยค่ะแม่
พี่ซื้อแบบสี
อ๋อ นี่เหรอกันน้ำ
อยากซื้อตอนเนี้ยเลยได้ไหมขอซื้อตอน
ดูก่อน อ่านออกไหมว่ากี่บาท
3,099
3,999 มีตังค์อยู่กี่บาทคะ
ถ้าเป็นสีชมพู
นะคะ
ฮะ
ต้องให้แม่ต่ายใช้ให้ด้วยไง
ปกติ 6,900แต่เขาลด
ไหนดูสิ
แต่อันนี้เป็นราคาปกติแต่เขาลดเหลือ 3,900อ้าวเหรอ
อ๋อไม่มันจะมีสองรุ่นอยู่ Z7 กับ Z1
กับ Z1
แม่หนูจะเอาสีฟ้า
Z7
เนี่ยแหละ Z7
นาฬิกาไอ้โม่
แม่ขา
แล้วก็มีของผู้ชาย
ขอ
แสดงว่าโทรออกกันน้ำกันน้ำ
แม่ขาแม่ขอซื้อตอนนี้เลยได้ไหมคะแม่นา
<laughs>
นะ ได้ไหม
ไปเรียกพ่อสิ3,900นะอยู่ ไปเรียกพ่อมาดูสิไป
แบบกันน้ำ
อุ้ยเนี่ยเหลือ2,900ค่ะ อ๋อ <laughs> นาฬิกาไอ้โม่
โอ้โห
กันน้ำ
อันนี้เหรอโมนา
เออโมนาอยากได้อันนี้เหรอ
โอ้ยแพงเท่าโทรศัพท์เลย
<laughs> มันทำอะไรได้บ้างมันโทร
มันรับสายได้
รับสาย
มันเปิดกล้องได้
ถ่ายรูป วิดีโอคอล
ในกันน้ำได้ด้วยใช่ไหมคะ โมนามีเงินกี่บาท
มุดไปถ่ายใต้น้ำได้นะเนี่ย
โมนามีเงิน0 บาท
โมนามีเงินกี่บาทในกระปุกมีกี่บาท
1 บาท
โมนาเก็บให้
ไม่ใช่
โมนาเก็บก่อน
1 บาท
เข้าไปไหนแล้ว
เขาเช็คอยู่อ้วน อ๋ออันนี้คือตัวอย่างหรือของจริงก็จะแบบนี้ไหมคะ
ใช่ของจริงก็จะแบบนี้ตัวนี้มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะของจริงก็แบบนี้แหละ
อ๋อ
50
มันถ่ายรูป
10 โมง 5
ทำไม่เป็นนะแต่ว่าเห็นน้องเขาทำอยู่
อ่าฮะ
มันเปิดได้ค่ะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ได้มันเปิดได้แหละ
โอเค
เพราะมันต้องเปิดถ่ายรูป
อยากเห็น
เป็นโนมานี่เป็นโนให้แม่เข้าไปดู
เช็คเครื่องเบื้องต้นเนาะ
ใช้อยู่
เดี๋ยวกลับไปใส่ Apple ID อันเดิมเนาะ
ค่ะ
เช็ครอยก่อนค่ะลูกค้า
เอาว่าเข้าไปเช็คถ่ายวิดีโอ
เช็ครอยที่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ถึงจะสามารถเปลี่ยนเครื่องได้
เข้าไปเข้าไปดีๆเด็กๆมายืนแถวๆนี้ก่อน ตรงนี้ก็ได้อย่าไป
อืม
สวยอยู่นะ
ไม่มีรอย
เปิดเครื่องเลยนะคะ
ให้เขาทำให้เลยไหม
ก็ให้เลยก็ใส่ Apple ID เฉย
เออ เดี๋ยวทำให้ด้วยเลยนะคะ
มันมีอะไรต้องติดตั้งไหมครับ
ไม่ต้องติดตั้งค่ะลูกค้าใส่แค่ Apple
ใส่
ปากกา
ID จ้ะใช่
Apple ID มันไม่ได้ถ่ายข้อมูลเหมือน
อืม
โทรศัพท์
128มั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดินไปเดินมานะลูก
ใช่รุ่นมันเจน11 2025ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มามี
ลองถ่ายรูปดู ถ่ายกล้องหน้าดูนะ อืม <laughs> โอเคได้อยู่
สวยนะ
ไอ
เขียนชื่อตัวเองก็ได้ยู
เปียโนเขียนอะไรลูกหึ
มา
ไปเขียนหาผู้บ่าวได้แล้วนะเนี่ย
โมนา
โอเค
จะเขียนชื่อตัวเอง
โมนาเขียนโมนา
โมนา
ค่ะจ๋า
ไม่ใช่สระโอเหมือนเดิม
เอาโปรแม็กไหมเราไม่ต้องทำประกันก็ได้ก็วันนี้จ่ายอยู่ที่37,190
เออ
บาท
โอเคโอ้เก่งจังเลย
โอเคเรียบร้อย
ไปกลับบ้านเรา
ได้แล้ว
ยิ้มแฉ่งเลยบาย